และนี่จะคือการต่อสู้ระหว่างเมล่อนเมล่อนแล้วฟักทอง เฮ้ย ต่อยก็เลยพึ่ง ฉันไม่ยอมหรอก ทีไปพังข้างใน โอ้ยนี่เห็นเปล่าฉันก็ทุบลงไปเกลือ โอ้ยโอ้ย เจ็บไปอยู่เหมือนกันมะเนี่ย ฉันต้องไปอ่ะ แหละโอ้ยเอามันหายไปไหนละ <laughs> ฉันอยู่นี่เอง เฮ้ยแล้วฉันก็ต้องไปอ่ะ ลงไปด้านล่างเอออย่างนั้นแหละ แต่ฉันไม่มีทาง แล้วพลาเอง แทง อ่ะโอ้ยอิงสวัสดิ์เฮ้ยขอหมุนตัวแป๊บนึงอ่าเสร็จแล้ว ช้าใช้มือหยุดทัง เองทำได้ไงวะ ฉันหมุนก่อนนะ เอ็งจะทำอะไรวะนั่นนะตะขี้เออ โอ้โหรู้แล้วทำอะไร ใครก็ได้ค่ะผมเถอะ ใครก็ได้ค่ะผมเถอะ เฮ้ยไม่ใช่เราจะสู้นี่หว่าเราอุตส่าห์มีดาบแต่เราจะเอาดาบไปทำไมนะ โดยที่เราแข็งแกร่งมากดีกว่า เออแล้วฉันโยนดาบทิ้งกัน พยาค่ะ มันเลยเทเข้าไปหนึ่งดอก ทุ่มลงไป แล้ว ก็เอาตายแล้วเหรอ แล้วฉันก็จะทุ่มลงไปไอ้ปอง ปองเอาไม่โดนเหรอปองเออ เตะเอาเตะไม่โดนอีกโอ้ยชีวิตรันทดแล้วฉันเนี่ยปองอ้า ไม่พังนี่อ้าทุ่มลงไปหมดเลยโอ้ยจะปิวปิวลมแรง ลมอะไรวะลมตดมั้งเออไม่รู้อะ พังอ่ะ อ่ะ โอ้ยหนึ่งที โอ้ย โอเค ลูกน้องฉันตายหมดแล้วแล้วเรามาฟันดาบกัน มาก็มาดิฟิงเถอะ อ่านี่ไงฉันก็ฟัน เก่งเหมือนกันแต่ฉันก็ฟันเก่งเหมือนกันนะ ยาพังโอ้ย เอาเต็งเต็งเต็งตังตุงจ้าเต็ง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  เออ เออ โอ้ย โอ้ย เจนะเจ มาเจอกันหน่อยพัง กระดูกหัก แล้ว จะคออะไรอีกนะเออมันไม่มีแล้ว เอ้ย ฮะ ฉันทนไม่ไหวแล้วฉันนี่ไง ฉันจะใช้เป็น ปืนกลน เทมกดสิ่งนั้นใช่ไหมเฮ้ มุกดีเหลือเกิน ไป <coughs> นั่นไง ฉันต้องไปแก้กดนิดนึง เดี๋ยวฉันดูรีแววก่อนว่ามันจะรู้เปล่า สบายดี นี่ไงจังหวะนี้แหละยิงปิ้ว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  ปิ้ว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 เอออะไรอะบ้า มา หลบไปแล้วเฮ้ยมันไปไหนวะนั่น เออมันไปไหนวะนั่นอะ โอ้แล้วฉันปิวฉันแล้วฉันเป็นไรนะไปฉันชอบปิวเดี๋ยววะ เออ นี่ไง ถ้าฉันเอานี้บินขึ้นไปอ่ะ แบบไอ้รถแฟนโอเคไม่น่าได้ เออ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 มันอาจจะได้ก็ได้มั้ง ไม่รู้อ่ะเออแล้วถ้าฉัน กด แต่ถ้าฉันกดอันเนี้ยล่ะ อ่ะแล้วถ้าฉันกด อันนี้อ่ะยิงสิ มันสามารถยิงครั้งได้จริงฉันบินได้แต่มันไม่ได้บินอย่างเงี้ย มันเป็นไรของมันวะ ว้าย แล้วจังไปแล้ว ยิงเม่ล่อนแล้ว แกไม่เป็นไรวันยิงกับฉันหรอก เออฉันมันล้อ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 เออเออปิดก่อนเออ โอ้ยแต่มือเว้ย เอามันไปไหนอีกแล้ววะเนี่ยมันขยันหนีไปแล้วเกิน เฮ้ย ออกมาดิ เออเจอตัวแล้วเออต่อยวิธีนึงไปไง ต่อยก็มาฟังกันเลยมา ปอง ป้า อ่า นี่ อ่า ผ่า ยา ปอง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  อ่า ไอ้ เหนื่อย เอ ไม่ยอมหรอกเว้ย อย่าอย่า ขออะไรอย่างนี้นะคนภาคจะตายอยู่แล้วเนี่ยภาคเป็นยังไงบ้างเออไปต่อเถอะ จะตาย อ่านี่ แต่เป็นไงล่ะเฮ้ยจะไม่ยอมแน่ย่าค่ะ ปอง ทำเลย เออจะต่อยแกไงต่อยก็โดนขาโอ้โหนี่โดนแล้วค่ะโดนพุงเต็มๆเลยฉันไม่ยอมเอาไม่ จะตกลงไปคนเดียวแล้วนี่ ค่ะแอะ โอ้ย โอ้ยย่า แล้วมันไปไหนมันนั่นแล้วนะ ฉันก็เปิดผังมันไปแรงนะฮะฮะมันอยู่ไหนวะ เออ โอ้ โอ้ ฉันหาไม่เจอ ฉันจะต้องไปดูแล้วสิ ฟิวฟิวฟิว ว่าแตงแตงแตง ฉันมาแล้ว เหรอ แล้วเจอพลังฉันไปหน่อยเป็นไงพลังอะไร เอา เอากันแล้วขึ้นเออนี่ไง อ้านี่ไงพลังของฉันฮ่าฮ่าฮ่า แกจะทำอะไรอ่ะ ทำไมพลังนี้ฉันยืนได้แล้วมันก็ถูกผลักเข้าไปอีกแล้ว โอเคเหมือนจะหายแล้วนะ ฮ่าไหน ว้าวเออ นั่นมัน ฮะ อีกแล้วเหรอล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 อ จะตาย ฮ่าแหลก แหลกเหลือเกิน ไปเลยเจ้าลูกน้องไปดิงดิงดิงแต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 งต่ออะไรอย่างเงี้ยผมเกลียดต่อแล้วนะ แตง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  แล้วเองเป็นอะไรเนี่ยขาก็เฮ้ยฉีดยาให้เออนี่เองจะได้หาหาขาหักไปสักที เออทีนี้เองก็เดินไปจบ หลังเออหลังจากหลังจากนี้เออเสร็จยังเนี่ย อ่ะไปไปไปเรารีบไปกันเถอะปะ เราเป็นอยู่ท้ายๆแล้วเนี่ยเพราะเองไงเดี๋ยวเห็นไหมขาหักเลยเนี่ยเอ้ยเท้าหักเลยเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเนี่ยได้ไหมได้ไหม เห็นหน่อยเป็นแรงมันทำไมมันช้าเออนี่ไงมันมองเลือดนั่นแหละเอ้า อีกแล้วเหรอ อ่าวันนี้ ใครเป็นคนฆ่าเขาอมงกุฎ ไม่เป็นไรเสกโตใหม่ก็ได้ อ่าเองตื่นขึ้นมา แล้วเองก็เดินไป เองก็เดินไปโอเคอะอ้าวนี่มันสับปะรดดีกว่าเออนี่ไง สองตัวไอ้นี่เองเดินไปด้านหน้าเลยโอเคนะ เออเองเดินไปด้านหน้าเลยโอเค แล้วเองเป็นอะไรอีกวะเนี่ย อ้า พากเหนื่อยแล้วเกินเก็บเนี่ย คนพากจะตายฟังลิงผลไลค์กด subscribe เด้อเออไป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  ต้องลากไปอีกแล้วใช่ไหม ชื่อครับ เออมันใกล้กันอ่ะ อืม เอ็งเป็นไรอีกแล้ว เจ็บคอแล้วกัน อาใจนี่นะ เข็มฉีดยายิงเอาหัวไปซุกเลยเป็นไงล่ะ กลายเป็น ตัวอะไรวะนั่น เออนะเอา เลื่อนไปอีกเอา ไม่เป็นไร ไม่ไม่เป็นไรมา What เอ็งเป็นไรวะเนี่ย แล้วเสกใหม่มาสองคนไม่เป็นไรไหมไม่รู้อะ เราให้หัวท่านหัวหน้าเราเสกใหม่มา โอ้ยไม่รู้อ่ะอ่านี่ไงเหมือนเขาจะเสกมาให้เรานะ ก่อนเสกมันจะมีสัญลักษณ์อะไรแปลกๆไม่รู้แล้วก็มีตัวละครเมล่อนฟักทองข้าวโพด แอปเปิ้ลกระบองเพชรแล้วก็โตเมโต้ นี่ไง มันมีเนี่ย ใครก็ได้ช่วยบอกหน่อยมันคืออะไรฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่นะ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 ฮ่าฮ่า ไป รอบนี้มันโคตรเยอะ เลยแต่ฉันก็ไม่ยอมฉันไปแล้วอายาค่ะค่ะ หมดเลย อ้า โอ้โหอ้ามันแข็งแกร่งมากนะแต่เราไม่ค่อยแข็งแกร่งแต่เรามีจำนวนเยอะนี่ไงฉันเอามาฟาดฟันเอ้ยไม่ใช่ฟาดฟันมาเตะต่อยพวกแกเป็นแรกที่จะเตะตัวด้านบนแต่ฉันเตะโดนเป็นไงรอบนี้เห็นไหม เตะโดนนะไม่เหมือนครั้งที่แล้วเตะไม่โดนเตะตัวขาดครึ่งเป็นไง อย่า เตะอย่าเตะ กระโดดถีบไปทีนึง เตะ ใช่แล้วก็จับทุบไปอีกหนึ่งที เฮ้ย ได้แล้วกัน เอาไอ้พวกนี้อีกแล้วเหรอ แกตายอ่ะ ลูกน้องไอ้ฟักทองก็กระจอกกระจอกเหมือน เหมือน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 อะไรวะ แต่ที่รู้ๆจะมาที่แล้ว อืมแล้วนี่มันมาได้ไงฉันเอาไปโยนทิ้งก่อนไป เอายังจะมาอีก เอา เออแล้วมัน เออเจ๊ก็ไม่ได้ฆ่าเยอะนะเจ๊ก็ฆ่าไปน้อยๆนิดหนึ่ง เจ๊ก็แค่ฆ่าน้อยๆไม่ได้ฆ่าเยอะ อืมยังมาถึงแล้วเหรอ หืม มาถึงแล้ว นี่ฉันเสกลูกน้องมาอีกสิ แม่ฉันย่าฉันจะมาต่อยแก ย่า อ่ะไปนึงนะทำไมฉันต่อยไม่ได้ ย่า ฉันจะมาที่ ขาแกเตะขาแกแล้วก็จะก็จะเบียงแก ฮ่าฮ่า ฮ่า ก็ใช้เป็นเพื่อนเล่นเหรอ ฮัทชา โอ้ยอะไรวะนั่นน่ะ ชา เอ้ามันทำอะไรวะเนี่ยแล้วมันไปไหนวะเนี่ยเออมันไปไหนวะเนี่ยเออเออมันอยู่ไหนวะ ใครก็ได้บอกหน่อย ว่ามันอยู่ไหน เออได้บอกเลยมันอยู่ไหน ว้า หัวหน้าเราเป็นไรวะนะโลกสมาธิสั้นเหรอไม่ได้เป็นโรคสมาธิสั้นเว้ย แล้วมันไปไหนวะเออ ไหนหมุนที่เหมือนมันจะมา อยู่นี่ไงมันมองใครอ่ะ ฉันจะไงนะอ๋อ ถ้าแล้วทีนี้ฉันก็ไปเลยสิฮ่าไม่ต้องมีแผลเราจัดการมันจบ เดี๋ยวเอาติดเลยอะ ไปเลยสิ โอ้ย ไป เลย เชีย อ่าขี้กินก็ตายแล้วสินะ อืมอืมอืม ฉันก็จะจัดการแก ทีนี้เองเหรอ จ้าว่าจ้าเออ ที ป้า แปะ เออ เองไป ไปจัดการกับมันมัน โอ้ยผมดูกดแล้วก็กด จะสั่งว่าให้แกไปสิทำไมแกไม่ไปล่ะ ฮะ ฮะเออ ผมจะควบคุม ว่าเออมาแล้วเออฉันจะต่อยกับแก ผมจะต่อยยังไงเออผมอะไรสิไปก็ได้อาชา อ่ะ จะ เออก็ไปละมันไปก็ได้เออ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  เออผมติดผมติดเว เวค่ะ โอ้ย ทีนี้ฉันก็จัดการแก อ่าจัดการนี่ไงอย่างเมามัน สบายสบายทีนี้ฉันก็ได้เจอกับแกแล้วสินะ ทีนี้จะได้เจอกับแกแล้วจ้า จ้าเอง ใครวะน่ะ เออช่างมันก่อน ว้า เองมาต้องอยู่ตรงนี้เออเองสู้ไปฉันไม่สนใจละ เฮ้ย อ่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะนี่มันนิวเคลียร์ นี่มันนิวเคลียร์ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวบอก โปรดติดตามตอนต่อไปมันมีตอนสองโอเคนะ